เก็บตกภาพบรรยากาศงานวัดหัวค่ำวันที่ 17 วันศุกร์นะครับเนาะ เปิ้นจะมีฉลองบุญกฐิน เมื่อค่ำนี้ก็จะมีงานย้อนยุครำวงชาวบ้านนะครับ ก็มีแดนเซอร์จากตลิ่งชัน สาวงามจากตลิ่งชันเนาะ แดนเซอร์เตรียมตั๋วขึ้นไปหน้าเวทีกันได้เลย ช่วงนี้ก่ำลังหัวค่ำเนาะ ก็เดินชมไปก่อนนะครับเนาะ ก็มีร้านรวงมากมายมาคอยบริการอาหารเครื่องดื่มเนาะ น้ำยมน้ำเย็น ไก่ปิ้ง ไส้กรอก ยำทะลมทะเล เพียบ มีของเล่นละอ่อนตวยนะครับ บัดนี้ก็คือกำลังมืดน้อยๆ เนาะ ผู้คนก็ก่ำลังมาเตรียมตั๋วคึกคื้นม่วนนะครับ ในงานฉลองบุญกฐินวัดหมู่ 1 บ้านตลิ่งชัน ตำบลตลิ่งชัน อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย มาม่วนชื่นกั๋นหน้าเวที กับวงดนตรีวงโซดานะครับ วงโซดาทุ่งสาเหลี่ยมนะครับ วงมินิโซดานะครับ เป๋นตี้ม่วนซื่น ฮ้องเพลงกะม่วน แดนเซอร์กะม่วน ฮ้องเพลงกะคนเหนือกะม่วนเนาะ เพลงอะหยังกะม่วนทั้งนั้น วงมินิโซดา เฮาก็มาชมภาพบรรยากาศกั๋นเนาะ แหมพูกนะครับ ก็คือวันเสาร์เนาะ 18 เปิ้นก็จะทอดกฐินกั๋นตี้วัด ทุกคนก็คงจะมาร่วมบุญร่วมกุศลงานบุญกั๋นเนาะนะครับ เดี๋ยวสักกำเฮาจะโสดไปหน้าเวทีเปิ้นเนาะ จะไปเหมารำวงสักสี่ห้ารอบเนาะ ก็ไปม่วนตวยกั๋น ปี้น้องหมู่เฮา บ้านใก้เรือนเคียง เดี๋ยวจะไปเต้นรำวงสักเพลงสองเพลงเนาะ มาม่วนตวยกั๋น จะขอเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกียสักเพลงนึ่งเนาะ แล้วก็จะไปเต้นสักรอบสองรอบก็ปอละ มาเด้อ มาเด้อ
ขอบคุณครับ เก็บไว้ก่อน ที่ต้องมา พี่ต้องมายืนซบ แต่ต้นกระทุกระเบ้อบน มาสำนึกแล้วเสิร์ฟตรง ว่ามีคนเขาแอบมอง พี่จะมีมวยเอามาให้เขาคว้ากระบอก เขาก็มีโตของ พี่ต้องขอหลักไหลวิ่งเหนื่อยและไม่ลา แต่ต้นจะต้องเบอร์บน มาสำนึกรู้สึกตน ว่ามีคนเขาแอบมอง